หมดเวลาแล้ว ดาวดังแมนยูเตรียมโดนโละทิ้งในซัมเมอร์นี้ หลังไม่อยู่ในสายตาแถมไร้ที่ยืนในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมขายคริสเตียน อิริกเซ่น จอมทัพทีมชาติเดนมาร์กออกไปในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ สาเหตุเนื่องจากคริสเตียน อิริกเซ่นตกเป็นตัวสำรองของแมนยูในช่วงหลัง นับตั้งแต่คอบบี้ ไมนู ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีแจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวเคยออกมายอมรับว่าไม่พอใจกับสถานะตอนนี้ด้วย ฤดูกาลนี้คริสเตียน อิริกเซ่นได้ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ แต่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแค่ สิบเอ็ด เกม โดยมีเวลาในสนามแค่ สามสิบเจ็ด นาทีตลอด แปด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก รวมถึงเกมล่าสุดที่เสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ไม่ถูกส่งลงไปเจอทีมเก่าด้วย นอกจากนี้อิริกเซ่นก็ยังเหลือสัญญาเพียงแค่จบฤดูกาลหน้า ทำให้แมนยูพร้อมขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆ หากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจ รายงานข่าววันที่ สอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ